ผีหลอกวิญญาณหลอน นิยามของมันก็คือ Undead นั่นเอง มันอาจจะไม่ได้ปั่นจักรยานสีเขียวไล่กระทืบคุณ แต่ในเกมนี้มันมีกฎของมันครับ กฎในการเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน มันจะต้องเป็นตัวละครที่ยารีเลือดหรือยาพิษ ไม่มีผลอะไรกับมันเลย แต่ถ้าเป็นยา Instant Heal หรือก็คือรักษาทันที มันจะเจ็บเหมือนจะตายให้ได้อีกรอบ หรือในกรณีเดียวกัน ถ้าเป็นยา Instant Damage หรือก็คือยาทำร้าย จะทำให้มันสดชื่นขึ้น และทุกตัวนั้นจะแพ้ทางอุปกรณ์ที่มี Enchant ที่ชื่อว่า Smite หรือภาษาไทยก็คือโจมตีศักดิ์สิทธิ์ ใส่กับอาวุธที่คุณชอบแล้วฟาดมันซะ มันจะรีบตายให้คุณภายในไม่กี่รอบ ซึ่งนั่นเป็นกฎของการเป็น Undead แบบคร่าวๆครับ แต่ในเกมนี้มันก็มีตัวละครหลายตัวเช่นกันครับที่เป็น Undead จะมีตัวอะไรกันบ้างนั้น แต่ต้องมีซอมบี้ครับ ผีดิบสุดคลาสสิกที่คุณสามารถพบเจอได้ตามสื่อบันเทิงต่างๆ หรือไม่ก็ที่ที่มันมีผี ซึ่งจุดเด่นของซอมบี้ที่คุณสามารถสังเกตได้ชัดเลยก็คือ มันเป็นตัวละครที่มีลักษณะคล้ายกับคน มีผิวสีเขียวเข้ม และมาพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัว สามารถพบได้เยอะมากในช่วงเวลากลางคืน อย่าได้ประมาทมันเชียวละ ถึงแม้คุณจะเห็นมันแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเกิดคุณไปทำร้ายมันล่ะก็ ตัวที่2ที่3ที่4จากที่ไหนไม่รู้ก็จะตามมา หรือต่อให้คุณหลบอยู่หลังประตู มันก็จะทุบประตูมาหาคุณ และระวังตัวไว้ให้ดี ถ้าหากคุณได้เจอกับร่างไซส์เล็กของมัน ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การเผชิญหน้ากับมันนั้น ส่วนใหญ่ตีไม่ค่อยจะโดน และในบางครั้ง มันก็อาจจะขี่ไก่มาจิกคุณ แต่ไอ้พวกนี้มันอยู่ได้เฉพาะในเวลากลางคืนครับ ตอนเช้ามันก็จะโดนแดดเผาตาย ซอมบี้วิลเลเจอร์แน่นอนครับ คุณสามารถพบมันได้ทั่วไปเช่นกัน แต่อาจจะไม่บ่อยเท่ากับซอมบี้ทั่วไป เพราะมันคือชาวบ้านที่ติดเชื้อซอมบี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ชัวร์ๆต่อเมื่อ ถ้าหากชาวบ้านคนนั้นโดนซอมบี้กัดจนตาย ชาวบ้านคนนั้นก็จะกลายเป็นซอมบี้ ซึ่งความสามารถส่วนใหญ่นั้นก็จะคล้ายกับซอมบี้ปกติ แต่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นซอมบี้ประเภทเดียวที่สามารถรักษาให้กลับมาเป็นคนได้ โดยการใช้น้ำยา Weakness แล้วก็แอปเปิลทองในการรักษา อัดใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม Drown ถ้านิยามชื่อไทยมันแบบง่ายๆก็ผีพรายแหละครับ ผีที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ ซึ่งคุณสามารถพบมันได้ทั่วไปตาม biome ที่มีแหล่งน้ำมืดๆ และตาม ocean ruin ต่างๆ หรือในบางกรณีที่ซอมบี้อยู่ในน้ำนานเกินไป มันก็จะกลายเป็นผีพรายใต้น้ำ ความสามารถโดยส่วนใหญ่นั้นก็จะคล้ายกับซอมบี้ปกติ แต่มันจะมีความคล่องตัวในการว่ายน้ำ ในขณะที่ซอมบี้ปกติ ว่ายน้ำคืออะไร และถ้าคุณโชคดีพอ คุณก็อาจจะพบบางตัวที่จะถืออาวุธ trident ซึ่งมันสามารถใช้โจมตีผู้เล่นจากระยะไกลได้ แถมแรงสุดๆไปเลย Husk ซอมบี้อีกประเภทหนึ่ง แต่ในรอบนี้มันจะเกิดที่ biome ทะเลทรายเท่านั้น ซึ่งมันจะมีความสามารถที่พิเศษกว่าซอมบี้ปกติก็คือ เมื่อมันโจมตีใครก็ตาม คนนั้นก็จะติดสถานะ Hunger ซึ่งมันจะทำให้หิวเร็วขึ้น ก็มีแค่ผู้เล่นนั่นแหละที่หิวเป็น แถมมันยังสามารถทนแสงอาทิตย์ได้อีกด้วย แต่ถ้ามันอยู่ในน้ำนานๆ มันก็จะกลายเป็นซอมบี้ปกติ ซอมบี้ม้า เป็นซอมบี้ประเภทสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกับม้า ที่มีเสียงร้องเหมือนเสลดติดคอ ซึ่งการมีอยู่ของมันนั้น แทบจะเรียกได้ว่าเป็นแค่ของประดับเกมเลยก็ว่าได้ เพราะการที่คุณจะสามารถพบเจอมันได้นั้น มีเพียงทางเดียวเลยก็คือเสก skeleton เป็นผีประเภทโครงกระดูกประจำเกมนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าหากไม่เชื่อลองจับไปขังในน้ำดูสิ มันไม่เป็นไรเลย เพราะมันไม่มีปอดยังไงล่ะ เหลือแต่กระดูก ซึ่งคุณสามารถพบมันได้บ่อยในช่วงเวลากลางคืน Nether Fortress และ Soul Sand Valley จุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือ มันจะใช้อาวุธประเภทธนู โจมตีผู้เล่นจากระยะไกล ทำให้การเอาชีวิตรอดในช่วงแรกๆนั้น อาจจะตึงมืออยู่บ้าง ถ้าหากคุณไม่มีโล่ และในบางครั้งคุณก็อาจจะเจอมันขี่แมงมุมไล่คุณ ต่อให้คุณอยู่ที่สูง มันก็ปีนขึ้นไปหาได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันยังสามารถตายได้จากแสง UV ของดวงอาทิตย์ หรือถ้าคุณเลี้ยงหมาเอาไว้ มันก็จะทำให้ skeleton เข้ามายุ่งกับคุณได้ยากขึ้น เพราะมันกลัวหมา Stray อีกหนึ่งประเภทผีโครงกระดูกเวอร์ชั่นหนาวจัง ซึ่งในรอบนี้มันจะเกิดขึ้นเฉพาะในบริเวณ biome ที่มีหิมะปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ หรือในบางกรณีถ้าหาก skeleton ธรรมดาถูกแช่ใน snow powder สักพักหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น Stray และที่พิเศษกว่า skeleton ทั่วไปธรรมดา เมื่อมันยิงธนูโจมตีใครก็ตาม ก็จะติดสถานะเชื่องช้า ซึ่งทำให้ในบางครั้งถึงคุณจะเก่งเจ๋งแค่ไหน บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ม้าโครงกระดูก เป็นโครงกระดูกที่มีลักษณะเหมือนกับม้า ซึ่งการที่จะสามารถพบเจอมันได้นั้น มันจะเกิดในวันที่มีฝนฟ้าคะนองเท่านั้น มีโอกาสน้อยถึงน้อยมากที่จะเจอ แต่ถ้าหากคุณเจอและเข้าไปใกล้มันมากเกินไป ก็จะเกิดอีเวนต์ skeleton trap ทันที ถ้าอยากได้ม้า ก็ต้องจัดการเจ้า skeleton ที่อยู่หลังม้าซะก่อน และก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ ถึงแม้มันจะเป็นม้าโครงกระดูก แต่มันไม่แพ้แสง UV จากดวงอาทิตย์ Phantom ผียืนพื้นมีเยอะแล้ว มาดูผีบนฟ้ากันบ้างครับ ซึ่งการที่คุณจะสามารถพบเจอมันได้นั้น คุณจำเป็นต้องไม่นอนในเกม เป็นระยะเวลา 3 วัน แล้วเมื่อถึงช่วงเวลากลางคืน Phantom ก็จะเริ่มออกอาละวาดและเข้ามาจิกหัวคุณ หรือว่าถ้าหากการนอนมันทำให้คุณเสียศักดิ์ศรีในการใช้ชีวิต คุณก็สามารถเลี้ยงแมวเพื่อไล่มันได้ หรือจะรอให้เช้าก็ได้ครับ มันก็โดนแดดเผาเหมือนกัน Zombified Piglin อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากสิ่งมีชีวิตอื่นสามารถเป็นซอมบี้ได้ อย่างเช่นหมูหรือเผ่า Piglin ถึงแม้มันจะมีลักษณะต่างกันอยู่บ้าง แต่ถ้าหากมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันกลายเป็นซอมบี้ อย่างเช่นหมูเมื่อโดนฟ้าผ่า หรือเจ้า Piglin ออกมาที่ Overworld มันก็จะกลายเป็นซอมบี้ไอ้ที่จริงมันก็มีเต็ม Nether แหละ แต่ว่ากฎในการเกิดอื่นๆมันก็ประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆ พวกมันจะไม่ทำร้ายคุณก่อน แต่ถ้าหากคุณไปสะกิดมันแม้แต่นิดเดียว มันก็จะเข้ามาหาคุณ รวมไปถึงตัวที่อยู่ข้างๆด้วย ทุกตัวเลย และใช่ ไอ้ตัวนี้มันไม่โดนแดดเผา รวมไปถึงไฟ และลาวาก็ทำอะไรมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์กินหมูปิ้งที่มาจากหมูซอมบี้ Zoglin หมูนรกที่ตัวใหญ่มากที่กลายเป็นซอมบี้แล้ว มันจะดุร้ายมาก ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่เข้าไปสวัสดีฮัฟฟูมัน ไอตัวนั้นก็จะลอยฟิวไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงไปครับ ไอตัวนี้ไม่มีอยู่ตามธรรมชาติ คุณจะสามารถพบเจอมันได้หลังจากที่คุณเอา Hoglin ออกมาที่ Overworld สักพักมันก็จะกลายเป็นซอมบี้ บอกตามตรงนะ ถ้าไม่บังคับมันออกมา มันก็ไม่ออกมาหรอก Wither Skeleton โครงกระดูกสีดำที่คุณสามารถพบเห็นได้ที่ Nether Fortress มีรูปร่างสูงกว่า skeleton ทั่วไป ใช้อาวุธเป็นดาบศิลา ทนต่อการถูกเผาไหม้ และอย่าให้มันโจมตีคุณได้เชียวละเพราะถ้าคุณโดนมันเล่นเมื่อไหร่ คุณก็จะติดสถานะ Wither มันจะทำให้หัวใจกลายเป็นสีดำ เอฟเฟกต์จะคล้ายกับยาพิษ แต่มันจะทำให้คุณตาย และสุดท้าย Wither Boss พญาผีวิญญาณเฮี้ยนระดับบอส ที่คุณต้องหาสร้างขึ้นเอง ในส่วนความอันตรายของมันนั้นแทบจะเรียกได้ว่าภัยพิบัติเลยก็ว่าได้ มันสามารถบินได้เจาะกำแพง รวมไปถึงโจมตีระยะไกลด้วยหัวระเบิด บวกกับเอฟเฟกต์ Wither โดนสักทีก็เตรียมคิดท่าตายไว้ได้เลย ซึ่งก่อนที่คุณจะสร้างมันขึ้นมานั้น ก็วางแผนดีๆกันก่อนนะ ถ้าพลาดมาเดี๋ยวงานจะหยาบ